ครับมาดูรอยกันครับผมนี่ครับผมเช้าๆเลยลูกค้าเพิ่งไปเลือกตั้งมาครับผมนี่ครับ ขับรถมานะครับให้เราลองน้ำยาให้ดูครับผมเนี่ยเราไปลอยมาครับผมบอกว่าไปโดนรถเก๋งนะครับเบียดมานะครับเขาเลี้ยวไม่พ้นครับบางรอยก็จะมีรอยสีหลุดไปแล้วนะครับแต่เราจะมาลองให้ดูครับใช้เป็นน้ำยาตัวนี้ครับของเนวไดครับตัวเดิมเลย1ขวด390นะครับสั่ง2ขวด500บาทเก็บเงินถึงหน้าบ้านถึงบันไดบ้านเลยนะครับก่อนใช้งานก็ง่ายๆครับนี่ครับล้างเลย นะครับนี่น้ำเปล่าล้างก่อนนะครับล้างครับผมใช้ได้กับรถทุกสีนะครับนี่ครับ ครับผมพอล้างเสร็จนะครับครับผมผ้าลูกออกดูนะครับผมนี่เราแกะครับผมแกะตัวน้ำยาเลย นะครับ นี่ครับ แกะตัวน้ำยาครับแกะออกมาปุ๊บก็ง่ายๆครับ ง่ายๆเลยนะครับผมเขย่าน้ำยานิดนึงครับครับผมแล้วก็บีบออกมาถ้ารอยยังไม่สีไม่หลุดนะครับอย่างเงี้ยขัดออกแน่นอนครับไม่ต้องไปจ้าง 2-3 พันนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับผมแล้วก็ป้ายไปครับป้ายทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ได้ครับนี่ครับแล้วก็ลองกดดูนะครับกดดู นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับกดดูครับไม่มีเอฟเฟกต์ไม่ทำลายสีรถนะครับรถใหม่ป้ายแดงก็ได้ นะครับผมนี่ครับลองกดดู นี่ครับแต่ถ้ารอยบางรอยนะครับเห็นไหมครับสีอาจจะหลุดออกไปมันจะขัดไม่ออกนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ย ครับผมนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับขัดง่าย นี่ครับใช้ได้รถทุกสีเลยนะครับลูกค้าบอกว่าไปเบียดมาครับ ช่วงเลือกตั้งตอนเช้านี่เองนะครับผมนี่ครับเราก็ขับมานะครับสั่งซื้อน้ำยาพอดีอยู่ใกล้บ้านนะครับก็เลยขับมาแล้วก็มาลองดูนะครับ เนี่ยครับเราก็ลองถือโอกาสได้รีวิวครับสินค้าไปด้วยครับในตัวเลย เนี่ยครับ ครับง่ายๆครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับผมนี่ใสเหมือนเดิมแล้ว เนี่ยครับใสเหมือนเดิมเลย เห็นไหมครับ เนี่ยครับอันนี้ส่วนรอยครับรอยที่มันเป็นแถบๆครับที่ไปโดนมาครับเขาบอกว่าโดนยาวนิดนึงครับโดนยาวนิดนึงนี่ลองดูฝั่งนี้นิดนึงครับเอาน้ำล้างก่อนนะครับครับผมนี่ครับ เนี่ยรถ ครับผมนี่เขาขัดนะครับออกแรงนิดนึงครับนี่ครับออกแรงไปเลย นะครับป้ายไว้สักพักแล้วค่อยขัดนะครับเห็นไหมครับใช้งานง่ายๆพวกคราบยางมะตอยก็ได้นะครับผมยางมะตอยนะครับพวกขี้นกที่มันหล่นใส่อย่างเงี้ยพวกคราบละอองสีที่มันปลิวมาโดนนะครับครับผมแล้วลูกค้าต่างจังหวัดนะครับที่เป็นรอยพวกเล็บแมวเล็บไก่ที่กระโดดขึ้นนะครับใช้หลอดนี้ได้เลยนะครับใช้หลอดนี้ได้เลยนะครับนี่ครับเปรียบเทียบให้ดูเลยแล้วก็เช็ดออกนี่ครับผม นี่ครับขัดให้ดูคร่าวๆครับขัดให้ดูคร่าวๆก็พอครับนี่ครับผม รอยตรงไหนที่มันลึกนะครับก็แตะน้ำยาลงไปนะครับแตะน้ำยาลงไปแล้วก็ขัดถู ครับอีกรอบหนึ่งเลยนะครับนี่ครับผม ใช้ง่ายสุดๆเลยนะครับใช้ง่ายสุดๆเลย นี่ครับไม่ต้องเข้าศูนย์ไม่ต้องเสียตังค์ 2-3 พันนะครับครับผม รอยบางรอยที่สีไม่หลุดไม่แตกนะครับเอาไปขัดได้เลยพวกรอยเบียดอย่างเงี้ยครับอย่างสเกิร์ตไปข่วนฟุตบาทมาอย่างเงี้ยแล้วสียังไม่หลุดนะครับสามารถขัดได้นะครับผมนี่ง่ายมากเลยครับ นี่ครับไปโดนยางมะตอยที่เขาทำถนนมานะครับก็ไม่ต้องใช้ตัวอื่นนะครับใช้ตัวเดียวพอนะครับผมนี่แนะนำเลยนะครับนี่ครับใสเงาใสเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับลูกค้าพอใจมากนะครับผมนี่ครับ1ขวดนะครับผม390นะครับแถมผ้าไมโครไฟเบอร์เก็บเงินถึงหน้าบ้านนะครับแต่ลูกค้าสั่ง2ขวดนะครับเพียง500บาทลูกค้ามีรถหลายคันอย่างเงี้ยครับสามารถสั่งไปใช้ได้เลยนะครับผม สำคัญเลยนะครับตัวนี้เก็บเงินถึงหน้าบ้าน ฟรีค่าส่งด้วยแถมผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับผมถ้ามีรถหลายคันก็สั่ง2ขวดก็ได้ครับก็จะคุ้มกว่า มอไซค์ใช้ได้นะครับโคมไฟหน้าที่เหลืองๆก็ใช้ได้ครับผม โอเคครับวันนี้ครับ ขอบพระคุณที่ครับผม สละรับชมครับครับผมสั่งได้เลยครับเห็นคลิปปุ๊บก็พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรพิมพ์ได้เลยครับพิมพ์ลงไว้ได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้ครับผมมาแนะนำครับวิธีการล้างรถง่ายๆนะครับจบในสินค้าตัวเดียวเลยนะครับตัวนี้ครับเขาเรียกว่าแชมพูนะครับเป็นแชมพูล้างรถแต่มันสำคัญตรงไหนครับสำคัญตรงที่ว่าเป็นแชมพูเขาเรียกว่าเป็นแชมพูล้างแค่ขั้นตอนเดียวหรือแชมพูที่มีแว็กผสมเวลาใช้งานนะครับการใช้งานง่ายๆล้างเสร็จนะครับสีรถมันจะเงาฉ่ำให้ในตัวเลยครับปกติแชมพูทั่วไปจะไม่มีแว็กผสมนะครับแต่ตัวนี้คือมีแว็กผสมแล้วเวลาใช้งานไม่ต้องล้างรถหลายรอบเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานง่ายๆครับเดี๋ยวรีวิวให้ดู ส่วนนะครับผมแชมพูตัวนี้นะครับนี่ครับมีความหนืดสูงนะครับมีความหนืดสูงครับคุณภาพสูงไม่กัดสีใช้ได้กับรถทุกสีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับเดี๋ยวมาดูการวิธีการใช้งานง่ายๆครับใช้เวลาไม่นาน นี่ครับผม เริ่มแรกเลยครับผมเริ่มแรกนะครับล้างน้ำก่อนนะครับล้างน้ำก่อนเลยนะครับใช้น้ำล้างรถก่อนนะครับล้างเม็ดกวาดเม็ดทรายหลังจากนั้นครับผมใช้งานง่ายๆครับ ฉีดแชมพูลงไปที่สีรถนะครับสีรถได้เลยนะครับฉีดไปเลยหรือว่าใส่ฟองน้ำก็ได้นะครับฉีดใส่ฟองน้ำก็ได้ครับ นี่ครับง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับกระจกด้วยนะครับกระจกด้วยก็ต้องฉีดนะครับครับผม หลังจากนั้นครับปกตินะครับแชมพูเนี่ยเวลาเราใช้งานนะครับ เราต้องผสมใส่ถังครับแล้วเราต้องยกถังให้มันเหนื่อยแต่อันนี้ไม่ต้องนะครับใช้ฉีดฉีดฉีดไปที่ตัวรถแล้วก็นี่ครับฟองน้ำลูบเลยนะครับตัวแชมพูนะครับเวลาไปใช้เนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งครับพวกเขม่าควันดำครับผมขี้นกยางไม้ยางเหนียวอย่างเงี้ยมันออกง่ายเงียบง่ายๆครับนี่ครับเห็นไหมครับ ครับผมลื่นนะครับแชมพูมีกลิ่นหอมนะครับ นี่ครับง่ายๆเลยนะครับผม จบแล้วครับจบแล้ว หลังจากนั้นครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ครับล้างเลยนะครับล้างง่ายๆเลย นะครับล้างง่ายๆเลยนะครับไล่ครับไล่ฟองออกครับ ไล่ฟองออกครับง่ายๆครับ ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับผม เนี่ยครับไล่ฟองออก นี่ครับสีรถฉ่ำขึ้นมาแล้วครับง่ายๆเลยครับ สีรถฉ่ำขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ มีกลิ่นหอมนะครับพวกมอไซค์อย่างเงี้ยสามารถใช้ได้ครับ1ขวดใช้ไปเลยนะครับรถ30คันนี่สบายเลย1ขวดครับไม่ต้องใช้เยอะนะครับผมแค่ฉีดๆแค่นั้นเอง ง่ายไหมครับนี่ครับสีรถเริ่มฉ่ำขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับเพราะมีแว็กผสมครับเวลาล้างเสร็จก็คือ มันผสมแว็กให้ในตัวเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับล้างรถเสร็จต้องไปลงแว็กอีกรอบหนึ่งนี่ไม่ต้องครับแชมพูมีแว็กผสมเลยนะครับง่ายนะครับใช้งานง่ายสุดเลยนะครับแล้วก็ใช้ผ้านะครับผ้าสะอาดทั่วไปธรรมดาครับเช็ดเลย
ใช้งานง่ายๆครับ ลูกค้าก็เช็ดไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ง่ายๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นกระจกสีรถนะครับเช็ดให้หมดเลยครับแล้วหลังจากนั้นนะครับพอ น้ำมันแห้งนะครับพอน้ำมันแห้งนะครับหรือว่าสีรถมันแห้งปุ๊บมันจะเงาฉ่ำขึ้นมาแน่นอนครับการันตีเลย ครับ 100% ครับตัวนี้ครับลองมาดูกันครับ
ครับ นี่ครับ ง่ายๆครับผม แนะนำเลยนะครับผม แนะนำเลยนะครับ รอครับรอครับพอเสร็จก็คือจะแห้งแล้วก็ใสเลยนะครับ นะครับผม แนะนำเลยนะครับนี่ครับเงาใสขึ้นมาแล้วครับลื่นนะครับลื่นนะครับ เราเรียกว่าแห้งลื่นเลยครับเนี่ยครับแห้งเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับมีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับนี่ครับ ก็คือจะแห้งลื่นแล้วฉ่ำขึ้นมาเลยนะครับนี่ครับใช้แชมพูเพียงตัวเดียวนะครับผม ของแบรนด์พอสนะครับมีแว็กผสมในตัวเลยนะครับเพียงฉีดแล้วก็เช็ดง่ายๆครับล้อแม็กโคมไฟครับล้างออกหมดเลยนะครับผมสามารถใช้ได้พวกกระจกเหมือนกันนะครับแค่ฉีดแล้วก็เช็ดแค่นั้นเองนะครับผม จัดโปรโมชั่นกันไปนะครับ1ขวดเนี่ยลูกค้าไปล้างไปเลยครับใช้ไปเลยครับครึ่งปีเนี่ยใช้ลืมเลยนะครับครับผมดูแชมพูครับตัวนี้มันจะหนืดตัวนะครับผมนี่ครับจะหนืดมาก1ขวดนะครับปกติราคาเต็มนะครับผม 1,290 บาทครับแต่1ขวดเนี้ยจากรายการนะครับเก็บเงินปลายทางเพียง350 บาท350 บาทลูกค้าบอกว่ามีรถหลายคันนะครับสั่ง2ขวดเพียง490 บาทเก็บเงินปลายทางและสำคัญนะครับลูกค้าที่สั่งนะครับ เรามีผ้าเช็ดรถแถมให้ด้วย เรามีผ้าเช็ดรถแถมให้ด้วย1ผืนนะครับผม1ผืนครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่สละเวลารับชมใครสนใจก็พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งครับฝาก แชร์ที่หน้าเฟซให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับดูครับความแตกต่างครับชัดเจน นะครับใสฉ่ำเลยครับ ฝั่งนี้จะใสฉ่ำมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีคนที่รักรถทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาแนะนำครับเป็นตัวเคลือบสีนะครับเป็นตัวเคลือบสีนะครับสูตรเซรามิกครับรถใครที่ยังไม่ได้เคลือบแก้วนะครับแล้วก็ยังไม่มีน้ำยาเคลือบสีที่คุณภาพสูงๆนะครับวันนี้ผมมาแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับช่วงนี้ก็หมดหน้าฝนแล้วครับหมดหน้าฝนนะครับจะเข้าหน้าหนาวแล้วเดี๋ยววันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นครับจัดโปรโมชั่นเป็นตัวเคลือบเซรามิกนะครับคุณภาพสูงเลยเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวให้ดูนะครับรีวิวให้ดูว่าคุณภาพมันเป็นยังไงนะครับผมนี่ครับ สำหรับลูกค้าล้างรถเสร็จนะครับจะมีคราบน้ำแบบนี้ครับไม่ต้องเช็ดแห้งไม่ต้องเช็ดแห้งแล้วก็2เลยครับตัวน้ำยาทำออกมาคุณภาพสูงนะครับผมนี่ครับสำหรับลูกค้านะครับวิ่งรถไปเจอพวกคราบยางมะตอยนะครับนี่คือยางมะตอยครับนี่คือก้อนยางมะตอยเลยตามท้องถนนเลยที่เราไปเจอมาแล้วเราไปจ้างเขาขัดครั้งละ400 500ยางมะตอยนะครับ ยางมะตอยลูกค้าจะรู้เลยเวลาเราล้างรถนี่มันไม่ออกเห็นไหมครับ นี่ครับมันจะไม่ออกนะครับผมแต่เรามีตัวนี้ครับ ครับผมเป็นตัวเซรามิกนะครับผมเป็นตัวเซรามิกนะครับ coating คุณภาพสูงเลยเหมาะสำหรับรถใหม่ป้ายแดงแล้วก็รถเก่าๆที่ใช้มาสัก 7-8 ปีนะครับใช้ได้เลยเปิดออกมาจะเป็นสีฟ้าครับครับผมดูยางมะตอยตรงนี้ครับครับผมนี่ครับ แตะน้ำยานะครับดูยางมะตอยนะครับนะครับผมไม่ต้องไปหาน้ำยาขัดยางมะตอยนะครับไม่ต้องไปจ้างเขาขัดครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือยางมะตอยครับนี่คือออกแล้วครับครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว clear coat clear coat คืออะไรครับขัดพร้อมเคลือบนะครับนี่ครับ ไม่ต้องเช็ดแห้งเลยนะครับไม่ต้องเช็ดแห้งเลยนะครับไม่ต้องเช็ดแห้งนะครับ นี่ครับง่ายๆครับใช้งานง่ายสุดๆเลยนะครับแตะน้ำยาแล้วก็ลูบครับ ครับผมลูบนะครับ ครับง่ายๆครับครับผม ลงเที่ยวหนึ่งนะครับอยู่ได้3 เดือนนะครับ3 เดือนลงครั้งเลยนะครับผมพวกคราบขี้นกคราบยางไม้ยางมะตอยนะครับที่ติดอยู่บนสีรถนะครับตัวน้ำยามันจะเคลียร์ออกให้เห็นไหมครับคราบดำปีเลยนะครับเนี่ยแตะน้ำยาครับกระจกก็ลงนะครับพวกกระจกโคมไฟหน้าอย่างเงี้ยลงได้หมดเลยนะครับพวกบิ๊กไบค์สามารถใช้ได้นะครับบิ๊กไบค์ใช้ได้เลยนะครับจะให้ความเงาสูงครับนี่ครับ ง่ายๆเลยนะครับผมจะไม่กั้นนะครับจะไม่กั้นฝั่งนะครับจะไม่กั้นฝั่งครับลงเสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับ ผ้าครับนี่ครับเราแถมผ้าอย่างดีเลยไม่ได้ผ้าธรรมดาแน่นอนครับเช็ดเลยนะครับ นี่ครับเช็ดเลยเห็นไหมครับผมโอ้เงาใสขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับง่ายๆครับนี่ครับ ง่ายๆรถเก่าๆที่จอดตากแดดมานานๆสัก 4-5 ปีนะครับที่สีมันซีดๆนะครับลูกค้าเอาไปใช้เลยนะครับเอาไปใช้ได้เลยครับเราการันตีให้ครับไม่เงาไม่ใสนะครับผม เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับนี่ครับคุณภาพสูงนะครับเห็นไหมครับเงาใสขึ้นมานะครับนี่ครับ เหมือนแก้วใบหนึ่งเลยนะครับเหมือนแก้วใบหนึ่งเลยครับนี่ครับแล้วลื่นนะครับลื่นมากนะครับลื่นนะครับตัวน้ำยานะครับมันจะสร้างชั้นครับผม สร้างชั้น layer ขึ้นมาครับเพื่อปกป้องสีรถนะครับปกป้องสีรถอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับเวลาลูกค้าวิ่งรถนอกบ้านนะครับไปเจอเม็ดกวาดเม็ดทรายนะครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับผม นี่ครับเห็นไหมครับมันจะป้องกันครับนี่ครับมันจะป้องกันนะครับง่ายๆเลยเล็บน้องหมาน้องแมวนะครับเล็บน้องหมาน้องแมวเล็บไก่ที่อยู่ต่างจังหวัดลูกค้าเคลือบไว้อย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นรอยนะครับใช้เชิงผ้าลูบออกนะครับใช้เชิงผ้าลูบออก นี่ครับเห็นไหมครับไม่เป็นรอยนะครับผมไม่เป็นรอยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลย ป้องกันแสง UV ครับแสง UV protection ป้องกันอะไรครับพวกแสงแดดนะครับแสงแดดเวลารถลูกค้าจอดตากแดดมานานๆนะครับสังเกตรถเก่าๆนะครับเวลาจอดตากแดดนานๆสีมันจะซีด แต่ตัวนี้มันป้องกันโดยตรงครับสีไม่ซีด ครับ โดนแดดโดนความร้อนนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ แตะน้ำยาตัวเดิมครับครับผมตัวเซรามิกเลยนะครับเนี่ยลูบครับลูบเช็ดครับ ครับ นี่ครับกระจกเหมือนกันนะลงไปเลยนะครับกระจกครับผม นี่ครับ เช็ดออกครับ นี่ครับเห็นไหมครับเงาใสเหมือนเดิม เห็นไหมครับเงาใสเหมือนเดิมครับกลับมาเหมือนรถใหม่เหมือนเดิมนะครับสีใสเหมือนเดิมครับผม ครับผมและสำคัญกว่านั้นครับ ตัวน้ำยานะครับเน้นตัวนี้เลยครับเห็นไหมครับ ครับผม ป้องกันอะไรครับพวกคราบขี้นกคราบน้ำนะครับเรามาดูส่วนฝั่งที่ผมเคลือบกับฝั่งไม่ได้เคลือบเวลาโดนน้ำจะเป็นยังไง นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะเป็นก้อนกลมครับถีบน้ำขึ้นมาเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับจะเป็นก้อนกลมแบบนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับจะเป็นก้อนกลมเลย เห็นไหมครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับดูเลยนะครับที่ไม่โดนน้ำยาครับจะเป็นม่านน้ำ เห็นไหมครับอันนี้จะเป็นม่านน้ำเลยจะเป็นม่านน้ำเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพวกนี้จะเป็นม่านน้ำแล้วมาส่วนดูส่วนฝั่งน้ำยาครับเห็นไหมครับจะเป็นก้อนกลม เห็นไหมครับนี่ครับจะเป็นก้อนกลมแบบนี้เลยนะครับเป็นก้อนกลมแบบนี้เลย แล้วต้องบอกลูกค้าอย่างหนึ่งนะครับ เวลาลูกค้าเอาไปใช้นะครับพวกขี้นกยางไม้ที่มันหล่นใส่เนี่ยมันจะไม่เกาะไม่ซึมยิ่งลูกค้าอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์นะครับ ไม่มีลานจอดนะครับเวลาขี้นกมันหล่นใส่แล้วมันเป็นคราบนะครับมันเป็นกรดนะครับผมมาดูฝั่งนี้ครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่าน้ำยามันดีขนาดไหนนะครับดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ครับที่ไม่ได้โดนน้ำยานะครับผม คราวนี้ครับผมจะแตะน้ำยาลงตรงนี้นะครับ แตะน้ำยาลงตรงนี้นะครับ นะครับผมนี่ครับดูครับผม ครับแตะลงตรงนี้ครับมันจะเงา ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงเลยครับไม่ต้องลง 2-3 ครั้งแล้วเงานะครั้งแรกลงปุ๊บนี่เงาเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูนะครับ นี่ครับ เฉพาะส่วนนี้นะครับที่โดนน้ำยานะครับนี่ครับผมเห็นไหมครับเงาวาวขึ้นมาแล้วครับนะครับนี่ครับกลับหน้าผ้าครับเช็ดให้สะอาดแค่นั้นเองนะครับนี่ครับรถเก่าๆที่เวลาไปเคลือบเนี่ยลูกค้าจะชอบเลยเพราะมันกลับมาเงามาใสเหมือนรถใหม่เหมือนเดิมนะครับผมนี่ครับแล้วมาดูน้ำมาดูน้ำนะครับ ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับเป็นไงครับผมนี่ครับเป็นไงครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับนี่ครับ มันจะเป็นก้อนกลมอย่างนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับผมเคลือบตรงไหนก็คือตรงไหนที่มันโดนน้ำก็คือมันจะกันน้ำให้เลยนี่ครับ 100% นะครับนี่ครับ 100% เลย ครับนี่ดูครับดูฝั่งไม่ได้เคลือบครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับฝั่งที่เคลือบจะเป็นถีบน้ำออกหมดเลยเห็นไหมครับ นี่ครับฝั่งที่เคลือบจะถีบน้ำออกหมดครับจะเป็นก้อนกลมนี่ครับ ครับคุณภาพแน่นอนครับ นี่ครับผม นี่ครับ คุณภาพแน่นอนนะครับจัดโปรโมชั่นกันไปนะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับครับผมเป็นแบรนด์ของพอร์ตนะครับลงได้หมดนะครับ ครับซุปเปอร์คาร์ก็ลงได้นะครับพวกบิ๊กไบค์นะครับคันละล้าน2ล้านลงได้หมดเลยนะครับแล้วเพิ่มเติมอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับจากราคาเต็มนะครับ 2,590 จัดโปรโมชั่นครับขายหน้าร้านขาย 1,590 และขายในเพจนะครับช่วงโปรโมชั่นครับขายเพียง 450 บาทเก็บเงินหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางแถมฟองน้ำฟองน้ำต้องเป็นก้อนสีแดงนะครับแล้วก็นี่ครับผ้านะครับผมผ้าตัวนี้นะครับเป็นผ้า HD นะครับคุณภาพสูงเวลาลูกค้าเอาไปใช้ไม่เป็นรอยขนแมวนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางลูกค้าคนไหนสนใจดูคลิปแล้วอยากลองไปใช้พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านส่งได้ทั่วประเทศเลยครับผมวันนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณครับที่สละเวลารับชมครับขอบพระคุณครับ